สวัสดีค่ะ พบกับสุยเปี้ยนชาแนล เรื่องเล่าและประสบการณ์หลอนๆกับ อี พี ที่สอง ชื่อเรื่อง วิญญาณวนเวียน นิดอาศัยอยู่กับป้าสองคน ป้ามีอาชีพขายขนมหวาน บ้านของป้าอยู่สุดซอยตันพอดี ทุกวันเวลาสี่โมงเย็น นิดกับป้าจะช่วยกันเข็นรถเข็นขนมหวานออกมาขายที่หน้าปากซอย เพื่อเตรียมขายตอนเย็น แล้วจะขายหมดเวลาประมาณ สองถึงสาม ทุ่มของทุกวัน ป้าไม่ต้องไปจ่ายตลาดเอง ป้าจ้างพี่วินหน้าปากซอยไปจ่ายตลาดให้ทุกเช้ามืด พี่วินจะเอาของที่จ่ายตลาดมาให้ตอนตีสามถึงตีสี่ของทุกวัน ป้าได้เตรียมถังน้ำแข็งไว้หน้าบ้าน เผื่อเวลาพี่วินเอาของมาส่งจะได้ไม่ต้องปลุกป้า เพราะป้านอนดึกตื่นสาย กว่าจะเสร็จภารกิจในทุกวัน ก็ปาไปเกือบจะเที่ยงคืน อยู่มาวันหนึ่ง ญาติห่างๆของป้า ได้พาหลานสาวมาฝากไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เพราะต้องออกไปต่างจังหวัด ป้าคิดว่าฝนกับนิดอายุเท่ากัน น่าจะอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีปัญหาอะไร เลยตอบตกลง บ่ายวันนั้นเอง ฝนก็มาถึงบ้าน นิดได้เอ่ยชวนฝนไปขายขนมหวานด้วยกัน ฝนตอบตกลง ทั้งสองสนิทกันเร็วมาก เหมือนกับว่าเคยเจอกันมาก่อนแล้ว พอสี่โมงเย็น นิดกับฝนช่วยกันเข็นรถเข็นขนมหวาน ส่วนป้าเดินตามหลัง ทั้งสองคุยกันตลอดทาง พอมาถึงบ้านหลังใหญ่กลางซอย ทั้งสองหยุดเดิน แล้วฝนพูดขึ้นว่า โอ้โห บ้านหลังนี้สวยจัง ใหญ่อลังการมาก นิดพูดต่อว่า ใช่ สวยงามมาก ตอนกลางคืนยิ่งสวย ป้าเห็นทั้งสองหยุดเดิน เลยพูดขึ้นว่า รีบเข็น เดี๋ยวจะไม่ทันลูกค้าประจำ ทั้งสองหัวเราะ แล้วเข็นรถเดินต่อ วันนี้ขายของหมดช้ากว่าทุกวัน กว่าจะหมดก็ปาไปเกือบสี่ทุ่ม ป้ารีบเข็นรถแล้วบอกให้นิดกับฝนรีบเดิน วันนี้เป็นวันพระนะ ฝนรีบถาม ทำไมครับป้า ป้าไม่ตอบ นิดก็ไม่พูดอะไร ฝนเงียบไม่กล้าถามต่อ พอเดินถึงบ้านหลังใหญ่กลางซอย ฝนพูดขึ้นว่า ไหนนิดบอกว่าตอนกลางคืนยิ่งสวย ไม่เห็นสวยเลยเหมือนบ้านผีสิงเลย ทำไมไม่เปิดไฟให้สว่างสว่าง เปิดแค่ห้องเดียวเอง บ้านออกจะใหญ่โต ป้าบอกให้หยุดพูดแล้วรีบเดิน นิดรีบเดินตบหลังฝน แล้วบอกว่าเดินต่อเดินต่อ แต่ฝนกลับไม่เดิน แล้วพูดขึ้นว่า ตรงสระว่ายน้ำมีเด็กกำลังเล่นน้ำอยู่ แปลกจัง ทำไมไม่เปิดไฟ ป้าเริ่มเสียงแข็ง บอกให้รีบๆเดินไม่เข้าใจหรอ ฝนได้ยินดังนั้นรีบวิ่งตาม ให้ทันป้ากับนิดทันที พอถึงบ้านทุกคนรีบอาบน้ำแล้วมากินข้าว ขณะที่กินข้าวอยู่ ฝนพูดขึ้นว่า บ้านหลังใหญ่แปลกจริงๆ ตอนกลางวันสวยงาม พอกลางคืนทำไมไม่เปิดไฟ ป้าพูดขึ้นมาทันทีว่า รีบกินแล้วรีบเข้านอน ทั้งสองมองหน้ากันแล้วพยักหน้า ป้าให้นิดกับฝนนอนห้องเดียวกัน ทั้งสองไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตู นิดเดินไปเปิด เป็นป้าที่มาเคาะประตู ป้าได้เอาสร้อยพระมาให้ฝน แล้วบอกฝนว่าตอนกลางดึก ถ้ามีใครเรียกชื่อห้ามขานรับ หรือออกไปดู ฝนพยักหน้า ก่อนจะนอนฝนอดไม่ได้ที่จะถามนิด ว่าทำไมป้าถึงพูดแบบนั้น นิดเงียบพักหนึ่ง เลยตัดสินใจเล่าให้ฝนฟัง เรื่องมีอยู่ว่าบ้านหลังใหญ่หลังนั้น มีพ่อแม่และลูกสาวอายุพอๆกับเรา หน้าตาน่ารัก ผิวขาวชื่อว่าเบล ทุกๆปี เขาจะจัดงานวันเกิดให้ลูกสาว แล้วชวนเด็กที่อยู่ในซอยมากินขนม นิดก็เคยไปกินขนมบ้านเขาด้วย คุณพ่อกับคุณแม่ของเบล เป็นคนธรรมะธรรมโม ทุกวันพระจะสวดมนต์ในห้องพระ คือห้องที่เปิดไฟที่เราเห็นตอนเดินผ่าน มีอยู่วันหนึ่ง เบลได้เล่นน้ำคนเดียวที่สระว่ายน้ำ พ่อกับแม่ของเธอสวดมนต์อยู่ในห้องพระ ทันใดนั้นเอง เบลเกิดเป็นตะคริว แล้วจมน้ำเสียชีวิต กว่าพ่อกับแม่ของเธอจะรู้ ก็ปาไปเกือบสี่ทุ่ม ตอนนั้นนิดกับป้ากำลังเข็นรถผ่านพอดี ได้เห็นรถพยาบาลวิ่งออกไป แต่ไม่คิดอะไร พอรุ่งเช้าก็รู้ว่าเบลเสียชีวิตแล้ว นิดตกใจมาก เพราะก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม วัน เบลได้ชวนนิดไปว่ายน้ำ แต่นิดยังไม่ตอบตกลง บอกว่าเดี๋ยวนัดวันอีกที ยังไม่ทันได้นัดวัน เบลก็มาเสียชีวิตไปเสียก่อน หลังจากที่เบลเสียชีวิตไปสองวัน เวลานิดเข็นรถผ่านบ้านเบล นิดไม่กล้ามองเข้าไปในบ้าน เพราะเวลากลางคืน นิดจะได้ยินเสียงเบลมาเรียกที่ระเบียงหน้าบ้านทุกวัน จนนิดตัดสินใจเล่าให้ป้าฟัง ป้าได้พานิดไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน แล้วเล่าให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อบอกว่าวิญญาณจะมีจิตสุดท้ายที่ยังต้องการจะทำ แต่ไม่ได้ทำ จึงยังวนเวียนอยู่ เมื่อได้ฟังดังนั้น นิดกับป้าได้ทำบุญให้เบล แล้วจุดธูปบอกเบลว่านิดเข้าใจ ไม่ติดใจอะไรแล้ว พอหลังจากวันนั้น นิดก็ไม่ได้ยินเสียงเบลอีกเลย แต่เด็กแถวนั้น มักจะเห็นเบลออกมาเล่นน้ำทุกวันพระบ่อยๆ เมื่อฝนได้ฟังดังนั้นก็นึกกลัว เพราะฝนดันไปเห็นวิญญาณของเบลที่กำลังเล่นน้ำ นิดเล่าว่าใครที่เห็นวิญญาณของเบล เบลจะไปหาคนนั้น ตกดึก ฝนนอนไม่หลับ ส่วนนิดหลับไปแล้ว ฝนได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงเรียกชื่อตน เสียงเย็นเยือก ฝนกลัวมาก ปลุกนิดมาฟังด้วยกัน นิดได้ยินเหมือนกัน แต่แกล้งหลับ เพราะกลัว ทั้งสองนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะได้ยินเสียงเรียกทั้งคืน พอรุ่งเช้า นิดกับฝนบอกป้า วันนี้ไม่ได้ไปขายของช่วยนะป้า เพราะเมื่อคืนไม่ได้นอน เบลมาหาทั้งคืน ป้าได้ยินดังนั้น จึงบอกว่า งั้นวันนี้ป้าจะพาไปทำบุญให้เบล แล้ววันนั้น พวกเราก็ไปวัดเพื่อทำบุญให้เบล หลังจากวันนั้น เบลก็ไม่มาหาอีกเลย นิดยังคงเชื่อว่าเบลยังอยู่ และยังคงว่ายน้ำทุกวันพระเหมือนเดิม ป้าของนิดเปลี่ยนเวลาขายของและเข้าบ้านเร็วขึ้น เพื่อไม่ให้นิดต้องเจอกับเบลช่วงวันพระ เด็กแถวนั้นจะรู้ดี วันพระต้องรีบเข้าบ้านก่อนสามทุ่ม ไม่งั้นใครที่เจอเบลว่ายน้ำ เบลจะตามไปหาที่บ้าน เรื่องนี้ได้จบลงแล้ว ใครชอบเรื่องนี้ฝากกดถูกใจ กดติดตามด้วยนะคะ